สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมวัดบ้านโนนสว่างนะครับ มาชมบรรยากาศในการทำบุญในเช้าวันนี้นะครับ ครับ เที่ยวชม เจดีย์พิพิธภัณฑ์นะครับ หลวงปู่ศรีจันทร์วรรณโพวัด บ้านโนนสว่างครับ ตำบลศรีสงคราม อำเภอวังสะพุง ตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศสำหรับเช้าวันนี้ พี่น้องที่มาร่วมทำบุญในช่วงเช้านะครับ เป็นประจำทุกวัน ก็ กิจกรรมของทาง วัดนะครับ หรือว่าพี่น้องทางชุมชนนะครับศรีสงคราม นะวังสะพุงครับ ครับบรรยากาศช่วงเช้า สำหรับการทำบุญนะครับในเช้าวันนี้ ก็ กิจกรรมของทางวัดแล้วก็พี่น้องชุมชนนะครับ ความรักความสามัคคีตลอดทั้งความ พร้อมเพรียงในเรื่องของการทำบุญนะครับ องค์พระเสวลีนะครับประจำวัดนะครับที่ทางชุมชนนะครับแล้วก็ทางวัดนะครับได้ร่วมกันก่อสร้างนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลของพี่น้องชาวอำเภอวังสะพุงครับ กิจกรรมของการทำบุญตักบาตรนะครับ พี่น้องที่ร่วมทำบุญในตอนเช้า จากทางพี่น้องได้หลายชุมชนนะครับในวังสะพุงหรือว่าพี่น้องอำเภอใกล้เคียงนะครับหมู่บ้านใกล้เคียงได้มา มีโอกาสได้มาทำบุญตอนเช้ากันนะครับ ตลาดนัดชาววังนะครับ ซึ่งก็เป็นตลาดนัด ของวิถีไทยวิถีธรรม แห่งหมู่บ้าน โนนสว่างนะครับ มีโอกาสได้นำสินค้าที่ผลิตภัณฑ์กลุ่มแม่บ้านหรือว่าผลิตภัณฑ์โอท็อป มา จำหน่ายภายในวัดนะครับทุก วันพระใหญ่นะครับ ตลาดนัดชุมชนคุณธรรมนะครับ ที่พี่น้องได้นำสินค้านะครับพื้นบ้านนะครับอาหารพื้นบ้าน หรือว่าเป็น สิ่งที่พี่น้องประดิษฐ์นะครับขึ้นมาเองนะครับได้นำมาจำหน่ายแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าภายในครอบครัวที่ ทำกับมือนะครับแล้วก็ ถึงความละเอียดนะครับในการ ทำแล้วก็ทั้งสินค้าที่ผลิตภัณฑ์เป็นแบรนด์ของตัวเอง นะครับให้พี่น้องได้มีโอกาสได้นำสินค้าเหล่านั้นมาจำหน่ายนะครับภายในบริเวณวัดนะครับ ทุกวันพระใหญ่นะครับ ก็พี่น้องก็มากันได้ที่นี่นะครับวัดบ้านโนนสว่างตำบลศรีสงครามวังสะพุงครับ ร้านค้านะครับ ที่มีอยู่ทั่วไป ของหมู่บ้านด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็ ทั้งพี่น้องที่นำสินค้ามาจำหน่ายที่วัดด้วยครับ นี่ครับ จะเป็นข้าวสารจะเป็นผักนะครับ จะเป็นดอกไม้นะครับ ที่พี่น้องปลูกเองที่บ้านนะครับ ผ้าที่พี่น้อง ถักทอเองนะครับ มีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องนุ่งห่มกระเป๋า นะครับขนมนะครับ นี่ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับวิถีไทย วิถีธรรมนะครับของพี่น้องที่ร่วมกันสร้าง แล้วก็นำมาแบ่งปันพี่น้องนะครับในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนั่นเองครับ ตลาดนัดชาววังครับ ตลาดนัดชุมชนคุณธรรมนะครับวิถีไทยวิถีธรรม เนี่ยครับ เป็นเครื่องมือนะครับเครื่องใช้สำหรับทางการเกษตร แล้วก็เป็นเรือนไม้โรงเรือนไม้ซึ่งจัดเตรียมไว้สำหรับการจัดเก็บนะครับ อ ของใช้ ภายในบ้านหรือว่าของใช้สำหรับการเกษตรพี่พี่น้องทำไร่ทำนาทำสวนวันนี้นะครับได้มีโอกาสได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ สำหรับพี่น้องที่จะมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมของเก่าโบราณจริงๆนะครับ บรรยากาศ นะครับซึ่งกำลังมีการก่อสร้างนะครับ บรรยากาศ สำหรับพี่น้องที่ จะได้มาสัมผัสบรรยากาศด้วยภายในวัดด้วยแล้วก็มาเยี่ยมชมที่นี่ได้ด้วยนะครับสำหรับบ้านใกล้เรือนเคียง พี่น้องที่อยู่ทั่วโลกนะครับต่างประเทศหรือว่า เขตพื้นที่สำหรับแหล่งท่องเที่ยวนะครับสถานที่วัด เป็นสถานที่ที่พี่น้องได้มามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมเป็นประจำ อยู่แล้วนะครับเก็บภาพสวยๆ บรรยากาศเหมือนกับว่าสมัยเก่าโบราณนะครับได้มีการจัดเตรียมจัดเก็บ มาให้พี่น้องได้ชมกันครับ วิถีชาววังครับ สำหรับบรรยากาศในเช้าวันนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ สวัสดีครับ เอ่อคุณป้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อซอม <laughs>
คุณป้าซอม
จ้า
อยู่บ้านอะไรครับคุณป้า
บ้านฟักเลยใกล้ๆนะ
เหรอแล้วคุณป้ามาขายสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าอะไรบ้างครับที่มาขายจำหน่ายที่นี่
สินค้าก็มี ถักเสื้อถักเอง แล้วก็ถุงแล้วก็แห
มีแหด้วยเหรอ
จ้าแห
เออแล้วก็กระเป๋านี่ก็ทำเอง
ใส่ลูก จ้าทำเอง
ทำจากผ้าอะไรครับคุณป้าเนี่ย
ทอเองอะ
ผ้าทอเองเป็นผ้าฝ้ายไหม
ผ้า จ้า จ้าผ้าฝ้าย
อืม คุณป้ามาขายที่นี่มาจำหน่ายสินค้าที่นี่เนี่ยเป็นขนมเป็นผ้าถุง
ขนมอะไรผ้าถุงทำเองหมดทุกอย่าง
ทำเองหมดเลย
จ้ะ
อืม
คุณป้านี่แหละ
แล้ว แล้วคุณป้ามามาจำหน่ายที่นี่นี่ทุกวันอะไรนะครับเขาเรียกวันอะไรนะ
ทุกวัน
ทุกวันศีล
ศีลใหญ่
ศีลใหญ่อ๋อวันพระใหญ่เนาะ
จ้ะศีลใหญ่วันพระใหญ่
อืมได้มีโอกาสได้มา มากันแต่เช้าขนาดไหนนี่กี่โมง
จ้ะ หกโมงเช้าอะ
หกโมงเช้ามาถึงวัดหรือยัง
โอ้ไม่ใช่ ถึงวัดแล้ว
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 ถึงวัดแล้วหกโมง
เออ
จ้ะ
เออแล้วแล้วแล้วสินค้าก็ผลิตด้วยมือเอง
จ้า
แล้วก็ได้ได้นำมาจำหน่ายอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ
จ้า
ใช่ไหม
มาทุกพระวันพระใหญ่
อืม อืม
มา เรื่อยๆ
เออแล้วแล้วแล้วจะมีชาวบ้านแถวไหนบ้างที่ที่มาอ่าซื้อสินค้าเราบ้างครับคุณป้า
ก็ ชาวบ้านที่
ยามเทศกาลอย่างคนหลาย
เทศกาลก็มาที่จังหวัดเลยมา
อืม ก็เป็นช่วงๆถ้าสมมติว่ามีอ่ากิจกรรมที่พี่น้องได้มาเที่ยววัดก็จะมีคนเยอะหน่อย
จ้ะ มีจ้ะมีคนเยอะ
อืม ขอบคุณคุณป้า
จ้ะ
มากๆนะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ คุณป้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อหันยายหัน
คุณยายหันนะอยู่บ้านไหนครับคุณป้า
ภาคเลยนำกันนี่แหละค่ะ
โอ้บ้านพักเลยนี่เนาะคุณป้าได้
ค่ะ
พี่น้องพี่สาว
ร้านคุณป้าได้เอาอะไรจำหน่ายมาบ้างเนี่ย
นี่ผ้าถุงมีตีนซิ่น
อ๋อมีผ้าถุง
มีถงพาย
มีผ้าพันคอด้วย
ผ้าขาวม้าผ้าพันคอ
อันนี้อะไรนี่ เขาเรียกอะไรนี่
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอมีกระเป๋าด้วย
กระเป๋า
เป๋า
อืมนี่อะไรนี่คุณป้านี่
ตีนซิ่น
เอาไปทำอะไรนี่
มาโต
ไปทำตีนมัน
เอาใส่ผ้าถุงเอาไปเย็บใส่ใส่ใต้ผ้าถุงใช่ไหม
จ้ะจ้ะ มาเย็บใส่น่ะ
อืมใต้ผ้าถุง
ต่อใส่
มันมีหลายลายใช่ไหมครับอันนี้ อืม
สวยต่อแล้วก็สวย
อืมอันนี้ก็ทำทำไว้หลายแบบอยู่ใช่ไหมอันเนี้ย
ทำ ได้หลายแบบอยู่แต่มัน
อืม แต่ก็มีลายนี้แหละเนาะที่ที่นำมาเนาะ
มีหลาย
และเสื้อเนี่ยเสื้อคุณป้า
ยายส้ม
เสื้อน้องสาว
เออซอมโอ
<laughs> ยายส้ม
้
นี่พี่สาวยาย
ครับ อ๋อพี่สาวเหรอ
จ้ะ
ขอบคุณนะครับคุณป้าครับสวัสดีครับคุณป้าครับ ครับ สวัสดีครับป้านี
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับป้านีครับป้านีเอาอะไรมาบ้างวันนี้
จ้าหมกขี้เหล็กกับหมกเห็ด ผักนี่
หมกเห็ดด้วยเหรอหมกเห็ดหมกขี้เหล็ก
กล้วย จ้า
แล้วก็ผักผักอ่าปลอดสารนี่นะ
จ้า
อืม นี่อะไรนี่
นั่น ซุปหน่อไม้ดอง
อืม ลุงศูนย์ได้กินหรือยังซุปหน่อไม้นี่
เอาให้เอาให้ไปกินไล่
แบ่งไว้แล้วเนาะส่วนหนึ่งเนาะ
ตาย
มีกล้วยด้วย
จ้า
มีกล้วยนี่กล้วยจากสวนเหรอป้านี่
จ้าของ
อืม
ตัวเองหมดเลย
อืมทำเองหมดเลยผลิตเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
ขอบคุณป้านีนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้านำอะไรมาจำหน่ายบ้างครับวันนี้
มีดอกไม้ มีกระติบข้าว มีห่อหมก
กระติบข้าวนี่ไหนกระติบข้าวอ๋อนี่เหรอ
นี่ไงคะ
ใบเท่าไหร่นี่คุณป้านี่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบอันนี้ร้อยสี่สิบข้างข้างล่างล่ะ
ร้อยหกสิบ
ข้างบนร้อยสี่สิบข้างล่างร้อยหกสิบอันนี้ล่ะ
อันนี้จ้อ
จ้อใส่อะไรนี่คุณป้านี่
ใส่ปลาร้าตอนแกง
ใส่ปลาร้า อืมทำสวยเหมือนกันนะคุณตาทำใช่ไหมนี่
พี่ชายทำ
โอ้พี่ชายเนาะ
ของพี่ชาย
แล้วเป็นน้ำอะไรครับนี่น้ำสมุนไพรอะไรนี่
น้ำของน้ำพุก
อืมน้ำของแม่ปุ๊ก
ไม่รู้อะไรบ้าง
คุณป้าได้นำอะไรมาจำหน่ายก็ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ละวันน่ะนะ
ประมาณนี้แหละจ้ะ
คุณป้าชื่ออะไรนะ
ชื่อหมอนจ้ะ
คุณป้าหมอนี่อยู่
อยู่บ้านน้อยเหนือ
น้อยเหนือ
จ้ะ
ศรีสงครามเนี่ยนะ
สงคราม
โนนสว่างแล้วนี่แหละเนาะ
จ้ะ
ไม่ไกลจากตรงนี้มากเนาะ
จ้ะ
แล้วอันนี้เป็นอะไรข้าวอะไรนี่
ข้าวเจ้าไรเบอรี่จ้ะ
โอ้ทีนี้ข้าวสวนเราเองไหม
ข้าวสวนเองปลูกเอง
อืม ปลูกเองเลย
จ้ะ
ดอกไม้ ไปนะ
ตำมือเลยไหมตำมือมาเองไหม
ไม่ได้ สีข้าวกล้องลงสีข้าวกล้อง
มันมีใช้ลงสีข้าวกล้องเนาะ
จ้ะ
ลงสีบ้านเราหายากไหมป้า
หาไม่ยากหรอก
ลืมนี่ไง ว่าตัวเองลืมอันลืมถุงถุงอยู่นี่
ใกล้ๆกันนี่แหละอ่ะแถมอีกหนึ่งมัด
อุ้ยแม่หกตก
โอ้มีซื้อมีแถมด้วย
จ้ะ
ดอกไม้เนาะ
ปลูกเองของเราเองปลูกเองไม่เป็นไร
อืมไม่มีมีเป็น
จ้าสิบบาทจ้า
ใช้
เดี๋ยวนะคุณตายจะ
อินทรีย์ตลอดเลยใช่ไหมไม่ได้ใช้เคมีเลย
จ้า
ผักนี่ก็ปลูก
ปลูกเองหมด
กินเองด้วยนะครับ
ไม่กล้าซื้อมาหรอกกลัวขาดทุน
<laughs> ไม่กล้าซื้อมาหรอกกลัวขาดทุน
มีแต่ผักพื้นบ้าน
หมายถึงว่าเราปลูกเองเนี่ยต้นทุนต่ำที่สุดแล้วเนาะ
มันของในชุมชนปลูกอะไรก็
มัน
เออ
เอาสิ่งนั้นมาขายจ้ะ
เก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ปลูกเอง
เออ ครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่ได้นำอะไรมาจำหน่ายบ้างครับ
อ๋อเป็นน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวค่ะกับ
คุณพี่อะไรนะครับ
พี่ปุ๊กค่ะ
พี่ปุ๊กนะพี่ปุ๊กอยู่ที่โนนสว่างแล้วนี่ไหม
อยู่นี่แหละอยู่ข้างล่างนู่นน่ะก็อยู่ในโซนโนนสว่างนี่แหละ
โนนสว่างก็คืออยู่โซนตรงไหนนะครับบ้านอยู่ตรงไหน
โนน นู่นอยู่ปตทนู่นนะคะอันนั้นศรีสงคราม
ปตทฝั่งทางโน้นหรือเปล่า
ใช่ใช่อยู่ศรีสงคราม
อ๋อฝั่งทางโน้นเนาะพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กทำอะไรบ้างครับนี่
พี่เอาน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวเป็นน้ำผึ้งป่าแล้วก็
กระชายน้ำผึ้งมะนาว
ค่ะ
กระชายนี่กำลังฮอตอยู่เลยตอนนี้
ใช่ปรับสมดุลต้านโควิด
ปรับสมดุลอืม
อันนี้เป็นยายา อะไรนะ ยาจีน
อ่าสีนั้นสีนั้นเหรอ
เพื่อ ใช่ดำ ๆ เนี่ยยาจีนค่ะ
อืม ยาจีนผสมอะไรบ้าง
สมุนไพร
โอ้สมุนไพรยาจีน
โอ้หลายตัว หลายตัวค่ะ
ไอตัวที่ต้มมาใช่ไหมฮะผสมมาตัวตัวนี้ก็เป็นกระชาย
ค่ะใช่ แก้ร้อนในขับเสมหะค่ะ กระชายกับน้ำผึ้งป่า
กระชายน้ำผึ้งป่าเลยเหรออืม
ค่ะน้ำผึ้งป่า
ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมได้รับความสนใจท่านที่ดูแลสุขภาพอะนะ
ต้านโควิด ก็เป็นของในชุมชนนี่แหละเอามาทำกระชายกันในชุมชน
อืม ถือว่าเราผลิตเอง
น้ำผึ้งป่าก็อุดหนุน
อืม
ชาวบ้านที่เขาไปเอามา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมน้ำผึ้ง
มะนาวก็มะนาว
อืม
<chuckles> มะนาวบ้าน
มะนาวสวน
เนี่ยมะนาวแถวแม่ค้าแถวเนี้ย <chuckles>
เออสวนกันไปสวนมาเนี่ยเนาะ <laughs> อุดหนุนกัน
ใช่ อุดหนุนกันค่ะ เอามา ใครมีอะไรก็เอามาขาย
อ่า
จ้ะ
ก็วันละนิดวันละหน่อยถ้ามีโอกาสได้มา
ใช่ ๆ ๆ วันพระใหญ่
เรานานๆมาทีไหมวันพระใหญ่ใช่ไหมที่มาทุกวัน
เฉพาะวันพระใหญ่ที่นี่จะมีกิจกรรมทุกวันพระใหญ่
อืม อยากมามากกว่าหนึ่งวันไหมต่อต่อสองเอ่อต่อเดือนอะไรเนี่ย
โอ๊ย นี่แหละกำลังพอดี สวัสดีค่ะกำลังพอดีค่ะ
กำลังพอดีแล้วใช่ไหมฮะ
กำลังพอดี <chuckles>
อืม มีโอกาสได้มาเที่ยว
ค่ะ ทุกคนก็ได้แลกเปลี่ยนใครมีอะไรก็เอามาขาย
นะครับ มาเที่ยวชม
ใครมีปลาร้าก็เอามา ทำปลาร้าทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใครมีข้าว อย่างเงี้ย เขาก็เอามา ผักก็ปลูกกันเองก็เอามาค่ะ
ปลูกกันเองส่วนใหญ่
ไม่ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของที่
เราซื้อมาขาย
คือปลอด เออ ใช่ ไม่ใช่ของซื้อมาขาย
เป็นเป็นปลูกเองเลย
ปลูกเองกินเองขายเอง
ดูแลว่ามันสะอาดแค่ไหนเองเลย
ชอาใช่ ปลอดสารไม่มียาจ้ะ
ปลอดสารจริงๆ
ไม่มียา
ไม่ได้ไปรับมาว่างั้นเถอะ
ใช่ๆ
อืม
อือ
ดีจังเนาะ
อย่างผ้าทอนี่ก็ทอเองถักเอง เป็นของดีในชุมชนค่ะ
อืม ของดีในชุมชน
ใช่
นะควรค่าแก่การอุดหนุนเลยนะเนี่ย
ก็สวยงาม ค่ะ ๆใช่
นะ
ๆ ๆ
กิจกรรมหลายๆอย่างพี่ปุ๊กเอ่อรู้สินค้าตรงนั้นไหมพี่ปุ๊กแนะนำหน่อยครับ
ตัวไหนคะ?
เอ่อเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรพวกเนี้ย อันนี้เราทอด้วยมือเองเลยใช่ไหมพี่ปุ๊ก
อ๋อนี่ทอด้วยมือเนี่ย คุณยายคนทอนี่ไง
อ๋ออันนี้ อันนี้สี
อ๋อเมื่อกี้สัมภาษณ์ไปแล้ว
คุณยายที่นั่งถักเสื้อเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนทอผ้า
อืม ครับ
เนี่ยค่ะ ทอแล้วคุณยายก็จะมาทำเป็นย่าม
อืม
เป็นอะไรนะ บ้านเราเรียกอะไรนะ
ลายมันของ
ถงเออ ถง ถงพาย
อืม
ก็คือย่ามนั่นแหละค่ะ แล้วก็มาทำเป็นผ้าถุง
ย่าม
มันเป็นของดีในชุมชนไงคะ
อืม ของดีในชุมชนนะ
ค่ะ ย้อมสีเองอะไรเอง
ฝีมือ
อะไรอย่างเงี้ย
ทำเองหมด
อืม
ใช่
เอง
เริ่มต้นจากการปลูก
เองแล้วก็มาเข็น
การปลูกมาเข็นฝ้ายเข็นด้าย
ป้ายเอง
คือเริ่มต้นจากการปลูกเลย
ทำ ทุกขั้นตอนเลยเนี่ย
ใช
อื่ ม
อันนี้
แต่ผ้าตัดเสื้อไม่ได้เอามา
ยางเดินกลับบ้าน
ค่ะ
อ๋อนี่เราทำด้วย เราทำผลิตตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
ใช่ปลูก
ตั้งแต่ปลูกเลย
ผ้าเนี่ย
คุณยายปลูก แล้วคุณยายก็มาเข็น
ทอมือ
แล้วก็มา
แต่ไม่ได้เอามานะของพี่สาว
มาทอเองมาทำเองหมดเลยเย็บตัดเย็บเองหมดเลยขั้นตอนทุกอย่าง
ใช่ๆ ใช่ๆ ๆ จบทุกกระบวนการเลยค่ะคุณยายเป็นคนทำ
เออโอ้โห ซึ่งทุกวันนี้มันหาหาได้ยากแล้วล่ะสินค้าแบบนี้
ใช่ๆ
นะครับ
ๆ การปลูกฝ้ายมันก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
อืม
น้อย
ซึ่งก็มีน้อยนะคนลูกหลานก็สืบทอดกันต่อกันแล้วกัน
ค่ะ มีน้อยค่ะมีน้อย ก็อุดหนุนของดีในชุมชนนะคะ <chuckles>
ครับ ของดีในชุมชนนะครับตลาดนัด
หกไหม
ชาววังขอบคุณพี่ปุ๊กมากครับสวัสดีครับพี่ปุ๊กครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับพี่น้องที่เยี่ยมชมนะครับตลาดนัด ชาววังนะครับวิถีไทยวิถีธรรมสินค้าพื้นเมืองนะครับเป็นสินค้าพื้นบ้านจริงๆที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมวันนี้ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับชุมชนด้วยกันนะครับอันนี้สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามฝาก Subscribe ติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กดติดตามช่องกดกระดิ่งช่องนะครับ พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ